สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ที่เราได้ลงคลิปบอกไปนะคะว่าเราให้จองสลามนะคะ ถึงวันวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ เราบอกเหตุผลไปแล้วนะคะทำไมถึงให้จอง เพราะว่า เอ่อสลามเนี่ยเรายังผลิตไม่เสร็จนะคะ จากวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะกลายเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า แทนนะคะ เพราะว่ามันไม่ทันจริงๆนะคะ ก็คือตามนั้นแหละค่ะ จากวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กลายเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ ของทุก อันนะคะ มีคุณภาพแน่นอนนะคะ สลามทุกอันเนาะซื้อไปอ่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็ สามารถเลือกโรยกากเพชรไม่โรยกากเพชรได้นะคะ แล้วก็อันที่มีสีอยู่ในกระปุกเดียวเนี่ยจะราคา สี่สิบ บาท อันที่มีสีหลายสีอยู่ในกระปุกเดียวกันเนี่ยจะ สี่สิบห้า บาทนะคะ สามารถเลือกโรยกากเพชรได้ไม่เลือกก็ได้นะคะ สามารถเลือกได้ทุกแบบเลยนะคะ แบบที่มีสีอยู่ในกระปุกเดียวกัน กับแบบที่มี แบบที่มีหลายสีอยู่ในกระปุกเดียวกันก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็ตามนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไปให้นะคะ กรุณาบอกสีมาให้ด้วยนะคะ จะมีหลายแบบค่ะ ก็คือสีที่มีกระปุกเดียวกันจะมีแบบ พัดลมนะคะ ก็คือจะเป็นแบบสลับสีกันนะคะ กับแบบ ขนมชั้นนะคะ จะเป็นแบบชั้นชั้นชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นสีสมมุตินะคะ ชั้นแรกจะเป็นสีฟ้า ชั้นต่อมาเป็นสีชมพู ชั้นต่อมาเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ ส่วนพัดลมก็สลับสีเหมือนกันค่ะ แล้วก็สีแบบเดียวนะคะ ก็คือจะมีหลายสีเลยนะ เดี๋ยวเราจะส่งรูปภาพสีไปให้นะคะ ถ้าใครถ้าใครจะซื้อจริงๆเนี่ย แอดไลน์มาแล้วก็สามารถถามสีได้นะคะ แอดมาจองก่อนได้เลยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ